ทำไมคิดว่าตัวเองล้างหน้าสะอาดแล้ว ถึงยังมีสิวขึ้นบนใบหน้า เราลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่า ก่อนล้างหน้าเนี่ยฮะเราลืมล้างมือ ถ้ามือเราไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยฮะเรามาจับใบหน้าเราเนี่ยฮะการที่มือเราไม่สะอาดเนี่ยก็เป็นบ่อกเกิดของการเกิดสิวได้เช่นเดียวกันนะครับผมข้อต่อไปเนี่ยฮะเราทำความสะอาดหรือว่าใช้โฟมล้างหน้าไม่เหมาะกับสภาพผิวหน้าเราหรือเปล่า การที่ใช้โฟมทำความสะอาดใบหน้าแล้วหน้ารู้สึกแบบว่าแห้งๆตึงๆเกินไปเนี่ยฮะโฟมล้างหน้าหรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดใบหน้าเนี่ยฮะอาจจะทำความสะอาดดีจนเกินไปทำให้ไขมันและโปรตีนบนใบหน้าเนี่ยฮะชำระล้างไปหมดแล้วทำให้หน้าเราแห้งตึง จนไม่มีความชุ่มชื้นนะครับหรือเราอาจจะใช้ผ้าเช็ดตัวในการเช็ดหน้าด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแน่นอนฮะว่าผ้าเช็ดตัวเนี่ยผ้าเช็ดทั้งตัวและเช็ดทั้งหน้าเนี่ยฮะอาจจะเป็นการสะสมของแบคทีเรียจากผ้าเช็ดตัวเนี่ยฮะอาจจะมาทำให้หน้าของเราเนี่ยฮะเกิดสิวขึ้นได้นะครับผมทางที่ดีเราควรใช้กระดาษทิชชู่ที่มีความสะอาดในการซับหน้าหรือเช็ดหน้า และที่สำคัญนะฮะเราไม่ควรที่จะล้างหน้าแบบลวกๆนะฮะควรจะล้างหน้าในระยะเวลาที่เหมาะสมนะฮะอย่างต่ำก็ 30 วินาทีถึง 60 วินาทีเป็นต้นไปนะฮะหน้าเราจะได้แบบว่าสะอาด และที่สำคัญนะครับถ้าวันไหนที่มีการแต่งหน้าหรือว่าใช้ sunblock ในปริมาณมากนะฮะเราควรทำความสะอาดแบบ double clean นะฮะก็คือในการใช้เป็น cleansing oil ในการเช็ดทำความสะอาดใบหน้าก่อนที่จะใช้โฟมล้างหน้าในการทำความสะอาดใบหน้านะฮะเพียงวิธีง่ายๆแค่นี้เองนะครับลองทำตามกันดู หน้าเราจะได้ใสสะอาดปราศจากสิวครับผมลองทำตามกันดูนะ